อ่ะเดี๋ยวพวกเรามาเรียนกันต่อในหัวข้อเอกลักษณ์และสมการตรีโกณมิตินะคะ เอกลักษณ์และสมการคืออะไรอ่ะมาดูกัน เขาบอกว่าสมการที่มีฟังก์ชันตรีโกณมิติปรากฏอยู่เนี่ยเรียกว่าสมการตรีโกณมิติ นี่ไง cos a เท่ากับหนึ่งส่วน tan a หรือ sin a เท่ากับ cos a ทำไมมันถึงเป็นสมการตรีโกณมิติรู้ไหม มันมีฟังก์ชันตรีโกณมิติใช่ไหมคะ แล้วมันก็มีเครื่องหมายเท่ากับ ประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายเท่ากับเรียกว่าสมการ แล้วมันมีฟังก์ชันตรีโกณมิติปรากฏอยู่ ก็เลยเรียกว่าสมการตรีโกณมิตินั่นเอง โอเคไหมคะ ส่วนเอกลักษณ์เนี่ย อ่ะดูนะ เขาบอกว่าจากสมการ sin a เท่ากับ cos a เนี่ย จะเป็นจริงสำหรับบางค่าของ a แสดงว่าแค่บางมุมเท่านั้น a บางมุมเท่านั้นที่ทำให้ sin กับ cos เท่ากัน เช่น พายส่วนสี่ใช่ปะคะ หรือ สี่สิบห้า องศา sin สี่สิบห้า เท่ากับ cos สี่สิบห้า เป็นจริงไหม จริง แต่ว่าถ้าเกิดเราเอามุมอื่นมาใส่เนี่ย sin กับ cos จะเท่ากันไหม อาจจะไม่เท่าใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ ถ้าสมการตัวนี้บ้าง cos a เท่ากับเศษหนึ่งส่วน tan a เรารู้อยู่แล้วว่า cos คือส่วนกลับของ tan ถูกไหมคะ มันจะเป็นจริงสำหรับทุกค่าของ a เลย ไม่ว่าจะเอามุมอะไรมาแทน cos a ก็เท่ากับหนึ่งส่วน tan a อยู่ดี เราเรียกสมการแบบนี้เรียกว่าเอกลักษณ์ เห็นปะ เอกลักษณ์คือไม่ว่าจะเอามุมอะไรมาแทนก็ยังคงทำให้สมการเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนรู้จักสมการละ มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ มีตัวฟังก์ชันอยู่ข้างในนั้นก็เป็นสมการละแต่ถ้าเป็นเอกลักษณ์ก็คือมุมที่เอามาแทนน่ะทุกๆมุมสมการนั้นจะต้องเป็นจริง อ่ะตัวอย่างตัวอย่าง เดี๋ยวครูจะเอาตัวอย่างตรงนี้นะคะ ไปเขียนในอีกแผ่นหนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง เขาให้พิสูจน์สอง cos กำลังสองเซตาลบไซน์กำลังสองเซตาบวกหนึ่งส่วน cos เซตานะคะ เท่ากับสาม cos เซตาเขาให้พิสูจน์ว่ามันเท่ากัน เขาให้พิสูจน์ว่าสองข้างนี้มันเท่ากัน เวลาที่เราทำเราก็เริ่มต้นจากฝั่งที่มันอาจยุ่งยุ่งก่อน เพราะว่าฝั่งยุ่งยุ่งเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างอะไรมันได้ง่ายนะคะ ส่วน cos อ่าเมื่อตะกี้ที่ครูพูดเกริ่นถึงเรื่องสมการกับเอกลักษณ์ ครูลืมบอก เอกลักษณ์ที่สำคัญที่เราควรจำแล้วก็ต้องจำให้ได้นะคะ ก็จะมี นักเรียนรู้แล้วแหละว่าส่วนกลับของกันเป็นมันเท่ากันอย่างเช่นไซน์เท่ากับส่วนกลับของโคเซกอ่าไซน์เท่ากับส่วนกลับของโคเซกเนี้ยใช่ไหมคะ cos ก็คือส่วนกลับของ sec แล้วก็ tan ก็คือส่วนกลับของ cot หรือจะสลับกันก็ได้นะ โคเซกอ่าโคเซกเป็นส่วนกลับของไซน์อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือมันสามารถสลับกันได้หมดเลยนะตัวนี้นะ จากนั้นก็จะมีไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับหนึ่งอ่ะตัวนี้สำคัญใช้บ่อยหนึ่งบวก tan กำลังสองเท่ากับ sec กำลังสองหนึ่งบวก cot กำลังสองเท่ากับ cosec กำลังสองอ่ะอันนี้ใช้บ่อยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปก็ได้ อย่างเช่นตัวแรก เราอาจจะให้ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นไซน์กำลังสองเท่ากับหนึ่งลบ cos กำลังสองแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราต้องการเอาไซน์ไปใช้เปลี่ยนรูปเป็น cos นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้ หรือเราต้องการ cos เราก็เปลี่ยนรูปเป็นหนึ่งลบไซน์กำลังสองแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าต้องการตัวนี้ก็จะเป็น tan กำลังสองเท่ากับ sec กำลังสองลบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเนาะหนูก็สามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปได้หมดเลยนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเจอ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเจอ ก็คือตัวนี้ เรื่องของ sin สอง เอ cos สอง เอ อันนี้ก็อาจจะเจอบ้าง เรื่องมุมสองเท่ามันชอบออกเนาะ ก็จะเป็นสอง sin A cos A ตัวนี้จะได้สามรูปแบบนะคะ ได้อะไรนะ cos กำลังสองลบ sin กำลังสองนะคะ แล้วก็หนึ่งลบสอง sin กำลังสองแล้วก็สอง cos กำลังสองลบหนึ่งอ่ะ ตัวนี้ก็เจอบ่อย ประมาณนี้ที่เราควรจำได้นะ อ่ะ เรามาต่อกันที่โจทย์ของเรานะคะ เราจะต้องทำสอง cos กำลังสองลบ sin กำลังสองบวกหนึ่งส่วน cos เซตาเนี่ย ให้บรรทัดสุดท้ายนะทำมาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันจะต้องออกมาเป็นสาม cos เซตาให้ได้ พยายามจัดรูปเปลี่ยนรูป แล้วก็ เออสุดท้ายมันต้องเป็นสาม cos เซตาถึงจะถูกต้องนะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าเราจะทำยังไง เริ่มต้น มี cos กำลังสอง มีไซน์กำลังสอง มี cos อ่า ทำไงดี เราอาจจะเปลี่ยนรูปก็ได้นะคะ คือสุดท้ายเราต้องการสาม cos เซตาใช่ป่ะ มันมีแต่ตัว cos ใช่ไหม แต่ในโจทย์ของเราเนี่ยมันดันมีไซน์กำลังสองมา เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไซน์กำลังสองให้เป็น cos ได้ไหม ย้อนกลับไปดูด้านล่าง เปลี่ยนไซน์กำลังสองให้เป็น cos เพราะฉะนั้นจะใช้ตัวนี้อ่า เปลี่ยนไซน์กำลังสองให้อยู่ในรูปของ cos เราก็จะใช้ตัวนี้ไปแทนที่นะคะ เราจะได้สอง cos กำลังสองเซตาลบ หนึ่งลบ cos กำลังสองเซตาบวกหนึ่งนะคะ ส่วนข้างล่างก็เป็นส่วน cos เซตา เห็นปะ ตอนนี้แต่ละตัวของเราเนี่ยได้เปลี่ยนเป็น cos ทั้งหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจัดรูปมันก่อน จัดรูป เอาวงเล็บออกก็จะเป็นลบหนึ่งแล้วก็บวก cos กำลังสองเซตาแล้วก็บวกหนึ่ง ส่วน cos เซตา ลบหนึ่งบวกหนึ่งหมดไหมคะ หมด แล้วก็สอง cos กำลังสองบวก cos กำลังสองได้อะไร ได้สาม cos กำลังสอง ข้างล่างยังมี cos เซตาอยู่ จากนั้นตัดทอนได้ ข้างบน cos กำลังสองหมายถึงมี cos สองตัวนะ ตัดได้ ข้างล่างก็ตัดได้ สรุปแล้วเท่ากับสาม cos เซตาจบ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อแรก ต่อไป ข้อสอง เขาให้พิสูจน์ cos เซตาส่วนหนึ่งลบไซน์เซตา เท่ากับ หนึ่งบวกไซน์เซตาส่วน cos เซตา โอเคไหม เริ่มต้นนะคะ เราก็เริ่มจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ เพราะสองฝั่งเนี้ยมันคล้ายๆกัน มันคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนมันยุ่งเหมือนกันอะนักเรียนก็ทำฝั่งไหนก็ได้ เพราะว่า เราต้องทำให้เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ สุดท้ายของเราจะต้องเป็นหนึ่งบวกไซน์เซตา ส่วน cos เซตา เริ่มต้นเนาะ เราต้องการให้มันมีหนึ่งบวกไซน์อะแต่ตอนนี้ไม่มีหนึ่งบวกไซน์มีหนึ่งลบไซน์อยู่ใช่ไหมคะ ส่วน cos เซตามีละโอเคละ ดังนั้นถ้ามันไม่มีเราก็ทำให้มันมีคูณเพิ่มเข้าไป คูณเพิ่มเข้าไปแบบนี้ ทั้งเศษและส่วน นะมันเปรียบเสมือนการคูณด้วยหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะแต่รูปมันจะเปลี่ยนไป อ่ะคูณด้วยสิ่งที่เราต้องการเข้าไป สุดท้าย อ่ะขั้นต่อไปก็จะเป็นการคูณเข้าเนาะก็จะเป็น cos เซตา คูณหนึ่ง บวก sin เซตา ส่วนข้างล่างก็จะอยู่ในรูปของ เห็นปะหนึ่งลบ sin คูณหนึ่งบวก sin อยู่ในรูปของหน้า ลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ก็คือผลต่างกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง อ่า บรรทัดบน cos เซตา คูณกับหนึ่งบวกไซน์ตัวนี้ครูจะไม่คูณเข้านะเพราะถ้าครูคูณเข้าไปเนี่ยหนึ่งบวกไซน์ของครูเนี่ยมันจะหายไปเพราะบรรทัดสุดท้ายแล้วครูต้องการให้มันอยู่ใช่ไหมคะดังนั้นครูจะไม่คูณ cos เซตาเข้าไปนะ โอเคนะ เสร็จแล้วหนึ่งลบไซน์กำลังสองเนี่ยเราจะเปลี่ยนรูปมันยังไงอะ เราก็ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้สิมีไหมคะหนึ่งลบไซน์กำลังสองมีไหมคะ นี่ไง ตัวสีแดงๆอันที่สองนี่ไง หนึ่งลบไซน์กำลังสองเท่ากับ cos กำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้เราเปลี่ยนเป็น cos กำลังสองได้เห็นปะ ข้างบนมี cos ตัวหนึ่งข้างล่างมี cos สองตัวเพราะนั้นตัดกันได้เหลือ เหลืออะไร เหลือหนึ่งบวกไซน์เซตาส่วน cos เซตาได้คำตอบเลยเห็นปะ อ่า ค่อยๆทำไปเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ คือเรื่องของการพิสูจน์เนี่ยมันไม่ได้มีรูปแบบหรือ pattern ตายตัวเพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะมองว่ามันยากแต่ถ้าเราพยายามพยายามดูว่าเฮ้ยต่อไปมันจะเป็นยังไงแล้วเรามีสูตรอะไรที่จะมาเปลี่ยนรูปแบบมันได้บ้างนะคะนักเรียนก็ต้องฝึกฝนแล้วก็พยายามเยอะๆหน่อยนะคะเรื่องนี้เนาะ อะไรที่เพื่อนทำไม่ได้อะ หลายๆคนเขาก็ทำไม่ได้แต่ว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆเราก็จะต้องทำได้ครูต้องการจะบอกว่า เรื่องง่ายใครๆเขาก็ทำได้ แต่ถ้าเรื่องยากอะ มันต้องอาศัยความพยายามเนาะ ก็จะมีไม่กี่คนหรอก ที่เราที่จะทำได้จริงๆอ่ะไปต่อนะคะ ข้อที่สาม sin x ส่วนหนึ่งบวก cos x เท่ากับ tan x ส่วนสอง อ่ะเริ่มต้น sin x ส่วนหนึ่งบวก cos x บรรทัดสุดท้ายจะต้องออกมาเป็น tan x ส่วนสอง ตัวนี้ปกติมุม มันเป็น x แต่มุมที่ต้องการคือ x ส่วนสองเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนที่มุมก่อนเลยนะคะ เปลี่ยนที่มุมก่อน ก็จะเป็นสองคูณอยู่กับ x ส่วนสองนะสองกับสองตัดทอนแล้วเหลือ x เหมือนเดิมนะคะแต่ต้องการเปลี่ยนรูปให้เป็น x ส่วนสองก็ทำแบบนี้ หนึ่งบวก cos อันนี้ก็ต้องเป็นสองคูณ x ส่วนสองด้วย จากนั้นจัดรูปนิดนึงพอมันเป็นแบบนี้มันจะอยู่ในรูปของมุมสองเท่า มันจะอยู่ในรูปของมุมสองเท่า ไซน์สองเท่าก็คือตัวนี้ค่ะ อ่ะคือตัวนี้ ไซน์ของมุมสองเท่า ได้สอง ไซน์ a cos a เอากลับไปแทน อ่ะเอากลับไปแทนก่อน ได้สอง ไซน์ x ส่วนสอง cos x ส่วนสอง ส่วนข้างล่าง หนึ่งบวก cos ของมุมสองเท่า มันก็จะมีให้เลือกอยู่สามอันใช่ไหมถ้านักเรียนจำได้เนี่ยมี cos กำลัง สอง a ลบ ไซน์กำลัง สอง a มีหนึ่งลบสอง ไซน์กำลัง สอง a มีสอง cos กำลัง สอง a ลบหนึ่งนักเรียนก็ต้องเลือกใช้อันใดอันหนึ่งนะคะเอาไปแทนเราจะใช้อันไหน อันแรกเนี่ยมีทั้งไซน์มีทั้ง cos เลย อันที่สองมีไซน์อย่างเดียวอันที่สามมี cos อย่างเดียว เนี่ยเราก็มาดูว่าโจทย์เราเนี่ยควรจะใช้อันไหน คือสุดท้ายเราต้องการแทนใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเป็นไซน์ส่วน cos ถูกไหม ดังนั้นครูก็จะใช้ตัวล่างที่มันมี cos อยู่ เพราะว่าสุดท้ายครูต้องการเป็นแทนไงมันต้องมีไซน์ส่วน cos ไงนั้นครูจะเปลี่ยนรูปนะคะจากไซน์สอง เนี่ยจากไซน์สองตัวเนี้ยสองเท่าตัวเนี้ยครูก็จะเปลี่ยนเป็น สอง cos อ่ะ ไม่ใช่ไซน์นะ cos นะคะ cos ของมุมสองเท่านะคะเปลี่ยนเป็นสอง cos กำลังสอง x ส่วนสองลบหนึ่ง อ่ะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ เท่ากับ ข้างบนเหมือนเดิม ข้างล่าง หนึ่งลบสอง cos กำลังสอง x ส่วนสองแล้วก็ลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งหมดไปข้างล่างมี อ๋อไม่ใช่ลบนะคะบวกนะคะครูเขียนผิดแล้วก็สองกับสองคือพอตัดหนึ่งกับลบหนึ่งไปเนี่ยข้างล่างจะเหลือแค่แค่ตัวกลางสอง cos กำลังสอง x ส่วนสองเพราะนั้นสองกับสองตัดได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างบนมี cos x ส่วนสองตัวหนึ่งข้างล่างมี cos x ส่วนสอง สองตัวเพราะนั้นตัดได้หนึ่งตัวเหลือ sin x ส่วนสองส่วน cos x ส่วนสอง sin ส่วน cos ก็คือแทนอ่ะจบแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ นักเรียนก็ลองฝึกทำเพิ่มเติมดูนะ ในชีตของเรานะคะ ลองฝึกทำดู ก็จะมีตัวอย่างที่สี่เนี่ยเขามีขั้นตอนมาให้บางขั้นตอนละ หนูก็ดูว่าเขาเปลี่ยนรูปมาแบบนี้ได้ยังไง แล้วบรรทัดต่อไปเราจะจัดรูปของมันยังไงต่อนะคะ แล้วก็ลองฝึกทำแบบฝึกหัดที่สิบดูนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสองอ่ะข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ประมาณนี้ก็ลองทำดูเนาะ ข้อไหนที่ทำไม่ได้สงสัยก็ทักมาถามครูได้นะคะ โอเค งั้นก็จบเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ